พูดให้ผู้ปกครองฟัง ว่า ศิษย์คนนี้มันเก่งยังไง โอ้มันรู้หมดนะ ผมสอน 2-3 ครั้งเท่านั้นแหมมันแตกฉานมารู้อะไรต่ออะไร มันกลายเป็นทำนองนั้นไปนะ พูดถึงอาจารย์วิจารณ์ไปหมดว่าท่านเก่งยังไงไงดีไม่ดีตัวเองเหนือกว่าซะอีก <laughs> ถึงได้วิจารณ์ตกไปหมดนะ ไม่ควรทำทีนี้ พวกอุตุเนี่ยน่า มหัศจรรย์เหมือนกันนะ เรารู้ได้สักส่วนหนึ่งก็เกี่ยวกับว่า อาศัยความเย็นความร้อนโลกนี้มันถึงได้มีการเปลี่ยนแปลง ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าภูมิประเทศในแถบร้อนก็อย่างหนึ่งภูมิประเทศในแถบเย็นก็อย่างหนึ่ง จะไม่มีธาตุไฟหรืออุตุเข้ามาเกี่ยวข้องได้ยังไง ถ้าหากว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรมันก็ต้องเหมือนกันไปหมดสิ ปรากฏว่าเอาของที่เจริญงอกงามอย่างพืชอะไร ในหน้าร้อนไปปลูกในหน้าหนาวมันไม่สำเร็จ เพราะมันชอบร้อน หรือว่าไอ้ที่มันงอกงาม ใน เขตร้อนเอาไปปลูกในเขตหนาวมันก็ไม่สำเร็จมันเหี่ยวแห้งอับเฉาไม่อาจจะเจริญงอกงามได้ เพราะอะไร เพราะก็ชอบร้อนอย่างนี้นะครับ ก็ไม่อาจจะไปอยู่ในที่หนาวได้ พูดจาอาจจะสับสนไปก็ได้นะเอาเป็นว่าผิดที่ผิดทางและไม่อาจเจริญงอกงามได้เพราะเป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่าไอ้รูปธรรมทั้งหลาย เป็นไปคล้อยตามอานุภาพแห่งความเย็นความร้อน นี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะชี้เราเห็นว่า อุตุนะก็เป็นปัจจัยสำคัญในอันทางรูปไปเป็นไป เพราะฉะนั้นมันต้องมีแน่ ว่า รูปบางอย่าง เกิดขึ้นมาเพราะอาศัยธาตุไฟ ไม่มีธาตุไฟอันนี้ก็เกิดไม่ได้เขาเรียกรูปเกิดจากอุตุ ตึกรามบ้านช่องอะไรของเราพืชอะไรอะไรต่างๆที่เป็นของภายนอกขอให้ทราบว่าเป็นรูปธรรมที่เกิดจากอุตุอย่างเดียว อุตุในที่นี้คือความเย็นความร้อน อย่าเอาไปใช้ในอย่างภาษาไทยแหมนอน หลับอุตุ <laughs> ปลุกเท่าไรก็ไม่ตื่นไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> แต่ตัวส่วนมากเขาใช้ไปหยาบกว่านั้นคือว่าเป็นฤดูกาลกันไปเลย คำว่าอุตุนีเป็นชื่อของผู้หญิงผู้หญิงที่มีอุตุ หมายอุตุในที่นั้นหมายถึง ระยะ ที่ ไข่ ตั้งอยู่พร้อมที่จะผสมกับเชื้อ เรียกว่าอุตุนี นะครับมีอุตุ บางคนไปแปลพระนี่ไม่รู้เรื่องรู้ราว เข้าใจบวชแต่ตั้งแต่เป็นเณรถึงไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้บอกในระยะที่ผู้หญิงคนนั้นเขามีประจำเดือนไม่ใช่นะ ประจำเดือนแล้วมันจะไปมีลูกได้ยังไงถ้ามีประจำเดือนไม่ใช่ ระยะที่ไข่สุกพร้อมที่จะ ให้เกิดการปฏิสนธิเมื่อมีเชื้อนั่นแหละ แม้ก็อุตส่าห์วงเล็บกลัวคนไม่เข้าใจนะเพราะฉะนั้นแล้วก็สงสารคือถามก็จะหน่อยท่านไม่ได้คลุกคลีกับทางโลกมานานมาพูดเรื่องโลกโลกก็ถามก็จะหน่อยมาวงเล็บว่ามีเมนว่างั้น <laughs> ก็เขาจะไม่เข้าใจมาก็ไปเน้นหนักก็ไปอีกว่าไม่ได้รู้เรื่อง <laughs> แต่อุตุในที่นี้นะหมายถึงความเย็นความร้อนอันได้แก่ธาตุไฟนั่นเอง ก็เป็นเหตุให้รูปตั้งขึ้นได้ ทั้งภายในคือในขันธสันดานของเราทั้งภายนอก นะภายนอกก็ต้นไม้แม่น้ำภูเขาอะไรพวกนี้ ตกลงนะ ในกายเราก็มีในรูปเกิดจากอุตุ ภายนอกก็มี รูปเกิดจากอุตุเนี่ย เป็นรูปเกิดจากกรรมเป็นรูปภายในอย่างเดียวคือในขันธสันดานที่ กรรมสร้างมาอย่างเดียวภายนอกไม่มีรูปเกิดจากกรรม เพราะฉะนั้นต้นไม้จึงไม่มีประสาทไม่มีชีวิตไม่มีอะไรต่ออะไร นะแม่น้ำภูเขาอะไรไม่มีตั้งนั้นแม้แต่ต้นไม้ที่เขาบอกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเอาก็จริงๆก็ไม่ได้ มีชีวิตอย่าง ตามความหมายทางพระพุทธศาสนา ชีวิตแต่รูปก็เป็นรูปเกิดจากกรรม ต้องขันธสันดานภายในที่ยึดกันว่าเป็นคนเป็นสัตว์นี่เท่านั้นถึงมีรูปเกิดจากกรรม รูปเกิดจากจิตก็เหมือนกันก็เฉพาะในขันธสันดานภายใน เพราะภูเขาแม่น้ำอะไรต่ออะไรไม่มีจิต ไม่มีวิญญาณ ที่นี้ที่เขาชอบพูดกันอย่างนี้ว่าจิตวิญญาณแห่งป่าจิตวิญญาณแห่งภูเขาอะไรนั้นมันเป็นเพียงโวหารอย่าไปเข้าใจว่าป่ามันมีจิตหรือมี วิญญาณภูเขามีจิตมีวิญญาณเป็นอันขาด นะไม่มี มีเฉพาะขันธสันดานภายใน นะและรูปเกิดจากอาหารก็เหมือนกันนะครับ รูปเกิดจากอาหารก็เฉพาะขันธสันดานภายในที่จำเป็นต้อง มีอาหารก็ไปรอเลี้ยงจึงตั้งอยู่ได้80 ปี 90 ปี ภายนอกไม่ได้อาศัยอาหาร เฉพาะรูปเกิดจากอุตุเท่านั้นเอง ขันธสันดานภายในก็มีขันธสันดานภายนอกก็มี ตกลงเราในกายเราเนี่ยนะครับมีรูปสี่สมุฏฐาน ภายนอกขันธสันดานภายนอกแม่น้ำภูเขาเป็นต้นมีสมุฏฐานเดียวคืออุตุ นะครับเป็นอย่างนี้ ทีนี้เกี่ยวกับจิตนะก็ทวนเพียงแค่นี้ ไอ้ที่จำต้องทวนบ้างก็เกี่ยวกับว่าถูกนักศึกษารายท่านตัดพ้อต่อว่าเพราะว่าพอมาถึงปริเฉท6ทำไมไปเร็วหรือฟังไม่ทัน นะผมอยากถาม ย้อนถามบ้าง ทำไมปริเฉทก่อนๆถึงบอกว่าช้า พอเราพอเร็วก็ถูกว่าอีกก็ทำไมไปเร็วหรือฟังไม่ทัน นะช่วยไปหาไอ้จุดที่เป็นกลางมา เสนอทีว่ามันอยู่แค่ไหน <laughs> ทีนี้ อุตุก็คือ เย็นร้อนอย่างที่ว่าอาหารยังไม่พูดถึงนะครับ ยังไม่ย้ำ อาหารน่ะนะเวลาเรารับประทานอาหาร ไม่ใช่ทั้งกลุ่มก้อนเรียกว่าอาหาร อาหารรูป เฉพาะโอชารูปที่ซึมแทรกอยู่ในวัตถุนั้นอีกทีหนึ่งเท่านั้น ถึงจะเป็นอาหาร ซึ่งต้องมีปริมาณพอสมควร ยังกายให้ดำเนินไปได้อย่างไม่มีโทษ โดยเหตุนี้ แม้ว่าในวัตถุอื่นจะมีโอชารูปอยู่ก็ตาม เพราะโอชาในเนื่องอยู่ในอวินิโพครูป8ที่เราเรียนว่าในรูปวิภาค รูปอย่างน้อยต้องมี8ไงจะเกิดจากสมุฏฐานไหนก็ตาม คือมหาภูตรูปสี่ สี กลิ่นรสและก็โอชา โอชาเนี่ยคืออาหารรูป รูปใดเกิดจากอาหารรูปนั้นอีกทีเขาเรียกว่ารูปมีอาหารเป็นสมุฏฐาน ทีนี้ แม้ว่าโอชาจะมีอยู่ใน วัตถุทุกอย่างที่เป็นรูปธรรม ในต้นไม้ในดินใน ทรายใน น้ำอะไรก็สละเถอะ แต่ว่า เราก็ต้องดูว่ามันมีปริมาณ พอสมควรในอันที่จะทำกายของเราให้ดำเนินไปอย่างไม่มีโทษหรือไม่ โดยเหตุนี้ แม้เราเรียนอภิธรรมเรารู้ว่า ในอะไรอะไรมันก็มีอาหารรูปพอรู้อย่างนี้แล้ว เราไม่มีหรอกไอ้ที่เราจะคว้านั่นคว้านี่เข้าปากเพราะถือว่ามันมีโอชาทั้งนั้น ไม่ใช่ ถ้าอย่างนี้ได้ก็สบาย ไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องอาหารการกิน เดินไปทางไหนเจอดินก็เอาดินเข้าปาก <laughs> ในนั้นมันมีโอชาที่สมควรแก่การดำรงชีพหรือเปล่ามันอีก เรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นจึงมีการคัด ว่าต้องมาในเมล็ดใน พืชในผักในเนื้อสัตว์อะไรต่ออะไร ซึ่ง ปริมาณของโอชาในวัตถุเหล่านั้นมันมีมากพิเศษ แล้วเหมาะแก่การย่อยเหมาะแก่การทำร่างกายให้ดำเนินไป มันเป็นอย่างนี้ เราจึงมีการภาระเกี่ยวกับว่าต้องแสวงหาอาหาร ถ้าอะไรอะไรถือว่ามีโอชาแล้วก็กินได้ไอ้ภาระในการแสวงหาอาหารก็ไม่ต้องมี นะ <laughs> ไอ้นี่มันไม่ใช่อย่างนั้นอะไรอะไรมันกินไม่ได้ไปเที่ยวทางนั้น จึงมีการอดอยาก เห็นไหม ประเทศทางแถบแอฟริกาอดกันถึงตายอย่างนี้ เราเป็นนักอภิธรรมเราก็อาจจะสงสัยว่าในดินมันก็มีโอชาทำไมพวกนี้ไม่กินดินว่างั้น มันไม่ได้ นะมีโอชาก็จริงแต่โอชาที่เป็นไปกับวัตถุที่เหลือนั้นกินเข้าไปเป็นเหตุให้ตาย <laughs> มันเป็นอย่างนี้ทำยังไง นะเพราะฉะนั้น โอชาก็จริงแต่อยู่เป็นโอชาที่เหมาะสมแก่การจะรับประทาน นะเพราะฉะนั้นจึงต้องเลือกวัตถุ ที่จะเข้าปาก ก็เป็นพืชเป็นผักอย่างนี้เป็นต้นซึ่งเรารู้อยู่ว่ามันมีโอชาที่เหมาะสมแก่การที่จะบำรุงเลี้ยงร่างกาย ให้ดำเนินไปได้อย่างไม่มีโทษคือว่าไม่เกิดการแสลงขึ้นภายหลังหรือทำให้เราเกิดย่อยไม่ได้แล้ว สุขภาพก็เสียหายไปในที่สุดอะไรทำนองนั้นไม่มีต้องคัดเลือก รูปใดที่เป็นไปด้วยอานุภาพแห่งอาหารรูปนั้นเขาเรียกว่า อาหารรูปหรือรูปที่มีอาหารเป็นสมุฏฐาน นี่สมุฏฐานสี่นะเป็นอย่างนี้ เวลานี้เรามีอะไร อย่างน้อยที่สุดนะครับสัตว์เกิดมา ก็จะต้องมี เกิดมาได้ก็ต้องมีกรรมเป็นสมุฏฐาน นะครับ กรรมเป็นสมุฏฐานกรรมเนี่ยดับไปแล้วก็จริงแต่คอยสร้าง รูปที่เกิดจากกรรมที่เรียกว่ารูปมีกรรมเป็นสมุฏฐานให้ตั้งขึ้นไปจนแหมเกือบตลอดชีวิตนะ ถ้าหากว่าเกิดกรรมเกิดหยุดส่งผล คืออะไร ตายเท่านั้นเอง ตายเท่านั้น ถ้าหยุดเขาหยุดส่งผลจริงเขาหยุดพร้อมกันนะมันน่าอัศจรรย์ เพราะไม่ปรากฏว่าวันนี้ อะไรแขนซ้ายของเรามันตายแล้วมันเริ่มเน่าเหม็นนะแต่แขนขวายังดีอยู่อะไรไม่มี นะครับเพราะอัตภาพพวกนี้ มันมา กับกรรมที่ให้ปฏิสนธิ เพราะฉะนั้นก็ไปสิ้นสุดพร้อมกัน ทีนี้ ถ้าเกี่ยวกับกรรมไม่มีปัญหาเอาเป็นว่า เราจะต้องมีกรรมจารูปไปเรื่อยตลอดชีวิต ไอ้ที่เรามีอายุตั้งอยู่ได้80ปี90ปีมันก็เนื่องอยู่กับกรรม บางท่านอาจจะสงสัยว่าอ้าวกรรมดับไปแล้วและจะเป็นเหตุให้รูปของเราตั้งอยู่ได้ยังไง กรรมดับไปแล้วก็จริงแต่เขาส่งบริวารมาให้ ควบคุมดูแล ผลที่เขาสร้าง บริวารอันนี้ก็เกิดจากเขานั่นแหละทราบไหมคืออะไร ชีวิตินทรีย์ ชีวิต ทำเป็นเหตุให้ตั้งอยู่ได้เขาเรียกว่าชีวิตกรรมดับไปแล้วก็จริง แต่เขาก็สร้างชีวิตมาให้ และก็ชีวิตก็ซึมแทรกอยู่ในรูปที่เกิดจากกรรม ทำให้รูปที่เกิดจากกรรมทั้งหลายตั้งอยู่ได้นาน เท่านั้นเท่านี้70 ปี80 ปี นะชีวิตคอยตามรักษา แต่ตัวชีวิตไม่ใช่ อมตะมั่นคงยั่งยืนอะไร ก็มีการเกิดดับเกิดดับเช่นเดียวกับรูปธรรมนามธรรมอื่นๆ เพียงแต่ว่าไม่ใช่ดับเด็ดขาด ดับแล้วเกิดใหม่พอเกิดปั๊บก็ค้ำจุนรูปที่เกิดจากกรรมทั้งหลายต่อไปอีก ทำให้รูปเกิดจากกรรมทั้งหลายตั้งอยู่ได้ไม่เน่าไม่เสีย จะเห็นว่าพระ ท่านเข้านิโรธสมาบัติ นิโรธสมาบัติ เป็นสมาบัติที่ดับนามธรรมคือจิตเจตสิก เพราะฉะนั้นเกือบจะไม่ต่างอะไรกับคนตาย นะคนตายเป็นคนที่ไม่มีจิต ฉันใดพระเข้านิโรธก็ไม่มีจิตฉันนั้น แต่คนตายพอไม่มีจิต มันเน่าเสีย นะครับขาดปัจจัยคือจิตบำรุง และไอ้ที่เน่าเสียกับที่สำคัญก่อนที่จะ เราเห็นว่าเป็นเพราะไม่มีจิตจึงเน่าเสีย แค่นี้ไม่ได้นะเพราะข้าพระเข้านิโรธก็ไม่มีจิตแต่ร่างกายทำไมถึงไม่เน่าเสีย เพราะฉะนั้นไม่ได้จิตไม่ได้ออกหน้ากรรม คนตายเนี่ยไม่มีกรรมชรูป ไม่มีชีวิตที่จะค้ำจุนรูปธรรมทั้งหลายจึงมีการเน่าการเสีย ส่วนพระอริยะบุคคลที่ท่านสามารถจะเข้านิโรธได้ระหว่างอยู่ในนิโรธไม่มีจิตเหมือนคนตายแต่ร่างกายไม่เน่าไม่เสียเพราะ ว่าท่านยังมีกรรมชรูป มีชีวิตตินทรีย์คอยทำกรรมชรูปนั้นให้ เป็นไปตลอดเวลาที่เข้านิโรธ ออกมาไม่มีปัญหาก็เหมือนคนอื่นๆเขา อันนี้ชี้ให้เห็นว่ากรรมชรูปเป็นไปได้เพราะชีวิตตินทรีย์ กรรมส่งให้ชีวิตตินทรีย์เป็น บริวารมาคอยรักษาบริวารบริบาลรูปที่เกิดจากกรรม เป็นอย่างนี้ ส่วนจิตไม่มีปัญหา ตลอดเวลาที่เรามีจิตอยู่จิตก็สร้างรูปที่เกิดจากจิต ให้เกิดขึ้น แล้วก็อุปถัมภ์ค้ำจุนรูปที่เกิดจากสมุฏฐานอื่นด้วยนะ อย่างจิตเราไม่ดี รูปธรรมทั้งหลายที่เกิดจากสมุฏฐานอื่นก็พลอยไม่ดี หน้าตาก็สูบซีดหม่นหมองอะไรอย่างนี้เป็นต้น เอาแล้วก็พอสมควรนะ ทีนี้มาในหน้า62ที่ยังค้างอยู่เกี่ยวกับ รูปเกิดจากจิตนี่แหละนะครับ ผมหมายเอาตรงนี้ไม่ทราบว่าถูกหรือเปล่า ว่าจะเป็นย่อหน้าแรกของหน้า62ถูกไหม ไม่ถูกเหรอ61เหรอย่อหน้าที่เท่าไหร่สุดท้ายเลยเหรอ ยังพูดถึงรูปเกิดจากจิตอยู่นะ ใกล้จะหมดเวลา อันหนึ่งในบรรดาจิตเหล่านี้ จิตเราใดทำรูปให้เกิดจิตเหล่านั้นไม่ได้ทำรูปให้เกิดขึ้นในทิฏฐขณะหรือในภังคขณะอันนี้ว่าไปแล้วเมื่อกี้นะ เพราะในคราวนั้นคือในขณะทั้งสองนั้นจิตเป็นธรรมชาติสามกำลังก็คืออ่อนแอ ส่วนในอุปาทขณะเป็นธรรมชาติที่มีกำลังเพราะฉะนั้นจิตนั้นย่อมอาศัยวัตถุที่เกิดก่อนหน้าคำว่าวัตถุที่เกิดก่อนหน้าก็คือที่อาศัย ที่เกิดก่อนหน้า นะอย่างชวนะจิตของเราที่เกิดขึ้นอาศัยหัตถยวัตถุไม่ใช่หัตถยวัตถุเพิ่งมาเกิดพร้อมกับจิต ไอชวนะดวงแรกนะมีมาก่อนเป็นไปก่อน แล้วชวนะก็เกิดขึ้นที่พอเกิดแล้วก็ทำจิตตชรูปให้เกิดต่อไปอีก จึงใช้คำว่าย่อมอาศัยวัตถุคือที่เกิดก่อนหน้าในคราวนั้น คือในอุปาทขณะนั้นทำรูปให้ตั้งขึ้น ตกลงว่าจิต เฉพาะตรงอุปาทขณะของตนเท่านั้นที่มีกำลังทำรูปให้เกิดขึ้นได้ คำว่าชาวนาจิตที่สหรคตด้วยโสมนัส15 13ดวงคำว่ายกเอาคำของพระอนุรุทธาจารย์ ที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้มาอธิบายนั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงทำเป็นตัวดำไว้ บางท่านเรียนมาถึงปริเฉท6เนี่ย ไอ้คำว่าเป็นตัวดำๆเนี่ยมันคืออะไรนะว่างั้นแหม นะทำไมถึงได้ซื้อแต่อย่างนี้ <laughs> เราเรียนอภิธัมมัตถสังคหะก็ต้องเอาของท่านมาอธิบาย อธิบายเป็นแต่ละคำเป็นแต่ละประโยคไป คำว่าชวนะจิตที่สหรคตด้วยโสมนัส13ดวงว่างั้นนะครับ ย่อมยังแม้การยิ้มหัวให้เกิดขึ้น หัวเราะยิ้มแย้มนะความว่าชวนะจิต13ดวงเหล่านี้ นอกจากจะยังรูปอิริยาบถและแม้วิญญัตนะกายวิญญัตวจีวิญญัตเรียนผ่านมาแล้ว ให้ตั้งขึ้นแล้วคือให้เกิดขึ้นแล้วนั่นเองก็ย่อมยังแม้การยิ้มหัวให้เกิดขึ้น ก็การยิ้มหัวแม้ว่าจะมีอันสงเคราะห์ก็ในอิริยาบถย่อย หัวเราะก็ตามยิ้มแย้มก็ตามมันเป็นอิริยาบถนะแต่เป็นอิริยาบถย่อย ก็ตามก็เป็นอิริยาบถย่อยพิเศษ ที่เกิดจากชวนะจิตที่สหรคตคือเป็นไปร่วมกันกับโสมนัส ถ้าหากเรามีจิตเป็นโทมนัสเสียใจแล้วก็อุตส่าห์วาระอย่างนั้นมันไม่ใช่วาระเขาเรียกว่าแค้นวาระ <laughs> หัวเราะมันต้องมีจิตเป็นโสมนัสคือ ยินดีบันเทิงอยู่ในใจ ในการบางคราวเท่านั้นเอง เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวแยกออกมาเป็นอีกส่วนหนึ่งต่างหาก รวมความว่าเวลาเราที่เราเกิดจิต มีเวทนาเป็นโสมนัสถ้าเราจะหัวเราะเราก็หัวเราะด้วยจิตที่ประกอบกับโสมนัส แต่ว่าไม่จำเป็นว่าเวลาใดมีโสมนัสเวลานั้นจะต้องหัวเราะ เวลานี้ท่านทั้งหลายบันเทิงในธรรมจิตของท่านเป็นสุข โสมนัส แต่ว่าไม่หัวเราะ ถ้าหาก็ฟังธรรมแล้วหัวเราะหาเหตุผลไม่ได้หัวเราะอะไรเรื่องอะไร ไม่ทราบว่าเรื่องอะไร แต่ว่าบางท่านที่จะเป็นนักแสดงธรรมก็พยายามให้เกิดการหัวเราะนะ เพราะว่ามันทำให้เขาหายง่วงดี เลยหาอุบายวิธีต่างๆนั่นก็สอดแทรกเรื่องโจ๊กเข้าไป ผมก็เคยได้รับคำแนะนำว่าบรรยาย ทำอย่างนี้นะคนก็ง่วงตายแต่ปกติฟังธรรมหน้าง่วงอยู่แล้วนะมันต้องมีอุบายวิธีนะก็แกก็เป็นนักพูดแต่แกเข้าใจว่าพูดธรรมะกับพูดเรื่องอื่นมันก็เหมือนกันนะ คือว่าต้องให้คนฟังเขา บันเทิงหายง่วง นะแกก็บอกอุบายวิธีไว้กี่อย่างดูจะสามนะ หนึ่ง เรื่องตลกขบขัน สอง เรื่องอะไรอีกเรื่องผี เรื่องผีก็หายง่วงเหมือนกัน นะตามโอกาสอันควรแล้วก็สามก็คือ อะไรไอ้เรื่องโป้สกปรกนะเรียกร้องให้คนสนใจดีนักเหมือนกันหายง่วงกันทั้งนั้นเพราะงั้น ผมบอกว่าเรื่องผีพอใช้ได้ นะพอจะสงเคราะห์ว่านี่ทำอกุศลกรรม จึงได้เกิดเป็นผีเป็นสัตว์ในอบายอย่างนั้นก็พอได้นะมันสงเคราะห์ก็ธรรมะได้ แต่เรื่องโป้เรื่องโจกสกปรกนี่แม่มันไม่สมควรอะไรที่จะมาพูดแทรกไปในธรรมะ ถ้าหากก็เป็นเรื่องหัวเราะธรรมดาธรรมดาไม่สกปรก มันก็น่าจะหนูในเนื้อหาอยู่แล้ว เพราะบางทีมันมีประเด็นที่มองแล้วมันขันได้เหมือนกันนะ ว่าท่านบอกว่าอย่างนี้แต่เราไม่เห็นเป็นอย่างนี้มองตรงกันข้ามมันน่าหัวเราะอยู่ได้เหมือนกัน พึงกำหนดไว้อย่างนี้ว่าการยิ้มหัว ย่อมเกิดจากชวนะจิต13ดวงเหล่านี้แน่นอนก็แต่ว่าจิตชวนะจิต13ดวงเหล่านี้เกิดขึ้นไม่แน่นอนเพราะว่าจะยังการยิ้มหัวให้ตั้งขึ้นเลย ถ้าจะตั้งขึ้นก็ตั้งขึ้นด้วยจิต13ดวงแต่จิต13ดวงเหล่านี้ไม่แน่นอนว่าจะต้องให้เกิดการยิ้มหัว13ดวงคืออะไร ก็คือโลภะมูลจิต4ดวงที่สหรคตได้โสมนัส บางคนหัวเราะเพราะชอบอกชอบใจ ในเรื่องตลกขบขันไอ้อย่างนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่า เป็นโสมนัสที่เป็นไปกับโลภะ ยินดีในอารมณ์จึงได้หัวเราะ แต่ว่ากุศลที่สหรคตได้โสมนัสก็เป็นเหตุให้ยิ้มได้ คงจะไม่ถึงกับหัวเราะกักกักหรอกไอ้อย่างนี้มันชอบอกชอบใจมันน่าจะเป็นเรื่องอกุศล ฟังธรรมเกิดบังเทิงใจยิ้มได้นะพออกพอใจได้ อาการยิ้มแย้มอย่างนั้น มาจากกามาวจรกุศลจิตที่สหรคตได้โสมนัสหรือไม่ได้ฟังธรรมนะใครไปมาหาสู่ เราต้องมีหน้าตายิ้มแย้มต้อนรับขับสู้ ออกมาจากจิตที่เป็นกุศล เกี่ยวกับว่าอาการนี้เป็นปฏิสันถานอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ใครไปใครมาหน้าตาก็เหมือนไอ้ม้าหมากรุกอยู่อย่างนั้น นะเป็นการต้อนรับขับสู้ใครอะไรเขาที่ไหนนะครับปิดประตูการต้อนรับไปเลย เพราะฉะนั้นต้องยิ้ม นะต้องยิ้ม ออกมาจากโสมนัส ถึงแม้ไม่เกิดจากโสมนัสแต่ถ้าเป็นปฏิสันถานก็ต้องทำนะ อย่าเข้าใจว่าเราจะต้องให้เกิดโสมนัสเสียก่อนเราจึงจะทำไม่งั้นไม่จริงใจ จริงใจอะไรกันนักหนาเรา เวลานี้เราจะต้องปฏิสันถานผู้คนค่ะถึงไม่จริงใจไม่อยากจะต้อนรับ เพราะเรากำลังจะกินข้าวอยู่พอดี มาบ้านเราเราก็ต้องเชิญเขาร่วมรับประทานอาหารด้วย ถ้าก็เกิดไม่ปฏิเสธแล้วก็เปลืองไปอีกหน่อยเห็นไหม แล้วก็ไม่อยากจะต้อนรับ แต่ว่าเรารู้อยู่มารยาท นะของการต้อนรับแขกมีอยู่เป็นเรื่องที่ผู้ดี พึงปฏิบัติถ้าเป็นพระไม่ทำนะไอ้ปฏิสันถานเป็นอาบัตินะเพราะฉะนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าจริงใจไม่จริงใจ ไม่จำเป็นต้องจริงใจกรณีนี้ไม่ได้เป็นมุสา เป็นจาริตศีลข้อที่ควรทำซะด้วยซ้ำ เราเห็นว่าเป็นข้อควรทำอย่างนี้จิตเราเป็นกุศลแต่ว่ามันไม่มีโสมนัสถึงแม้ไม่มีแต่มีอาการยิ้ม ท่านไม่ได้หมายเอาอาการยิ้มอย่างนี้หมายเอาอาการยิ้มอย่างโดยสภาวะจริงๆ จึงเอาแค่จิต13ดวง โลภะมูลจิต4แล้วก็โล กามาวจรกุศล4กามาวจรกิริยา4กามาวจรวิบากคงจะไม่ยิ้มเลย มันมีโสมนัส <laughs> ไม่ใช่ชวนะ เฉพาะที่ ทำกิจชวนะจึงจะยังความยิ้มให้เกิดขึ้นได้ นะครับแล้วก็หสิตุปาทจิตอีกดวงหนึ่งรวมแล้วก็เป็น13ดวงนะ เฉพาะอสิตุปาทะ กับมหากิริยาที่เป็นโสมนัสนั้นเป็นของพระอรหันต์ไป ตกลงว่าจิตที่จะทำการยิ้มแย้มหัวเราะให้เกิดก็13ดวงเหล่านี้แหละ ในนี้ก็บอกไว้เหมือนกันนะครับ ก็ชวนะจิตที่สหรคตด้วยโสมนัส13ดวงเหล่านี้ฝ่ายกุศลคือกามาวจรกุศล4ดวง ฝ่ายอกุศลก็คือโลภะสหคตจิต4ดวงฝ่ายกิริยาก็คือกามาวจรจิต5ดวงคือมหากิริยา4หสิตุปาทะ1นะครับรวมแล้วก็เป็น13ปรากฏว่าเป็นกามาวจรจิตทั้งสิ้นโดยเหตุนั้นคนได้ฌานกำลังเข้าฌานอยู่จิตไม่ได้เป็นกามาวจรจึงไม่มีการยิ้ม แม้ว่าจะมีเวทนาเป็นโสมนัส การยังอิริยาบถย่อยให้เป็นไป รวมทั้งการยิ้มหัวเนี่ยเป็นไปด้วยอำนาจของกามาวจรจิต พวกฌานทั้งหลายเวลาเป็นไปอยู่นะไม่ได้ทำอิริยาบถพวกนี้ให้เกิดเพราะฉะนั้นจึงไม่มีการยิ้มด้วยฌานจิตที่สหรคตโดยโสมนัส นะครับแม้เป็นชวนะก็ตาม วันนี้เอาเพียงเท่านี้ตอนบ่ายก็มี การแนะนำอภิธรรมอีกนะมีการเลี้ยงอาหาร ขออนุโมทนาทุกท่าน